สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับที่เข้ามารับชมนะครับเนาะขอบคุณทุกกำลังใจครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาลุยงานครับ งานฟาร์มที่ออสเตรเลียนะครับเนาะ ก็วันนี้จะมาเก็บแอปเปิลกันครับเนาะ มาลุยงานเก็บแอปเปิลครับนี่ครับ แอปเปิลนะครับเนาะ แอปเปิลช่วงนี้ก็เป็นต้นฤดูกาลครับ พันธุ์ กาลานะครับเนาะแอปเปิลสายพันธุ์กาลาครับเริ่มเก็บกันนะครับเนาะ นี่ครับ วันนี้มาลุยงานเหมาครับจะทำงานชั่วโมงนะครับเนาะกุเตียก็จะทำงานชั่วโมงอยู่นะครับ แต่ฟาร์มนี่ก็เก็บทุกอย่างครับ บ่มีคัดบ่มีนะครับเนาะเอาทุกลูกนะครับเนาะ ก็ โรงงานเอ่อบริษัทนี่ก็ฟาร์มนี่ก็ เก็บเพื่อเข้าโรงงานนะครับเนาะแปรรูปครับ แปรรูปทำน้ำพ่องทำ อ่าทุกอย่างครับเนาะ ไปปอกเปลือกทำ ชิ้นพายชิ้นอย่างครับ ก็เอาทุกอย่างนะครับเนาะ นี่ครับองุ่นอ่าน โอ้ติดคำว่าองุ่นนะครับเนาะทำงานองุ่นมาเหมือนนะครับเนาะ แอปเปิลครับ นี่ครับ แต่เก็บใส่บินครับเนาะก็สะพายถุงจิงโจ้ครับนี่นี่เป็นห้องถุงจิงโจ้นะครับเนาะ ก็เก็บใส่แบ็คจิงโจ้เขาครับจนเต็มนะครับเนาะแล้วก็มาเทใส่บินนะครับเนาะ กับบินหนึ่งก็ จะอยู่ประมาณสี่สิบห้าครับเนาะ สำหรับฟาร์มนี่นะครับเนาะ ก็มาดูวิธีการเก็บครับเนาะนี่ครับ มาพอกับบอกค่อยดกนะครับ แต่กระลูกใหญ่อยู่แต่ว่าตีลูกดกนะเก็บไปแล้วครับ แต่ผมมีโอกาสได้ถ่ายทำให้ดูนะครับเนาะ กลับมาพอวิธีการเก็บ
อ้ายตายแล้วอ้ายบ่ตันเขา
อืมถ้าเวลาไอ้ถ่ายแล้วไอ้บตันเขานะครับเนาะเขาเก็บให้หมดนะครับเนาะ ก็มีก็พอมาพอ ช่วงที่ บ่ได้เล่งนะครับเนาะ นี่ครับก็วิธีการเก็บนะครับเนาะ ก็เก็บครับนี่ครับ กระดันขึ้นนะครับเนาะ บ่มีอย่างยากครับกระดันมันขึ้นนะครับเนาะ ดันมันขึ้นมันก็จะมันก็จะรุดของมันเองนะครับนะ ครับ แล้วเก็บแล้วก็ลงกระเป๋าครับเนาะ ใส่กระเป๋าจนเต็มแล้วครับ นี่ครับ เก็บเก็บลงมาครับเนาะมือข้างหนึ่งก็ลงมาให้ถึงใกล้ปลากระเป๋าไอเนื้อกระเป๋าของนักที่สุดนะครับเนาะบ่ให้มันได้จ้ำนะครับ ถ้าจ้ำเปิ้นก็ถ้าเป็นบางฟาร์มที่เปิ้น complain เปิ้นละเอียดเปิ้นก็ จะ complain นะครับเนาะเรื่องจ้ำนะครับเนาะส่วนมากแอปเปิลนี่จะมีปัญหาเรื่องจ้ำครับ เปิ้นบ่ให้มันจ้ำนะครับเนาะเพราะว่าเปิ้นต้องไปเก็บในคูหลุมถึงปีหนึงครับปีหน้าพุ่นครับเนาะ เปิ้นถึงจะ ได้ขายนะครับเนาะ สำหรับฟาร์มที่อัน เปิ้นเก็บระวังจ้ำนะครับเนาะ แต่ฟาร์มนี่บ่ปานใดครับไปปอกครับปอกทำแปรรูปครับหลายๆอย่างครับเนาะ เต็มถุงจิงโจ้แล้วก็ ออกมาเทครับเนาะดูถุงดูนะครับว่าปัจจัยน้อยๆนะครับถุงหนึ่งนะ นักเหมือนกันนะครับสำหรับมันยิงนะครับเนาะ เอา ก็เราพยายามใส่จนเต็มนะครับเนาะ เพื่อเขาจะไม่ได้เสียเวลามาเดินเดินมาเทนะครับเนาะ ก็เทก็เอาก้นถุงวางครับ แล้วก็ก็ก่อยเทลงไปนะครับเนาะ แล้วก็เก็บใบที่มันร่วงออกนะครับเนาะ เก็บจนเต็มนะครับ เต็มนี่ก็ สี่สิบห้าเหรียญนะครับเนาะก็คิดเป็นเงินไทยก็ อ่าเก้าร้อยเกือบพันนะครับเนาะ เรามาเก็บฟังลายมันฟังลายจะหน่วยงามน้อยนะครับไปพอฟังลายนะครับเนาะเดี๋ยวมันเดินอ้อมไปนะครับเนาะ มันก็จะเป็นปั้นเป็นปั้นอยู่นะครับนี่ครับอยู่ไหนนี่ครับแม่นมดนะ นี่ครับ นี่ครับ แต่ว่า โลนี่มันเป็นโลเศษเหลือแล้วนะครับเนาะ ทุกทีก็ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายของกาลาของฟาร์มฟาร์มนี่นะครับเนาะ มันพูกกับไปฟาร์มใหม่ครับเดี๋ยวผมไปเจอที่งามๆครับเนาะ จะเอามาให้พอนะครับเนาะ นี่ครับ นี่นะครับ เก็บ เก็บดึงขึ้นนะครับเนาะ นี่ ครับ เก็บดึงขึ้นแล้วก็ใส่ในกระเป๋านะครับเนาะ กระเป๋านี่คิดกับประมาณสักสิบโลขึ้นนะครับเนาะผมก็บอเคยจังนะครับเนาะ แต่ก็ถือว่านักนะครับเพราะเขาแบกอยู่ทั้งวันนะครับเนาะ นี่ครับ เวลาเก็บก็มันก็ไม่ยากครับเนาะมันก็จะมี มีครัวหันครับมันจะมีครัวอยู่นี่นะครับเนาะ แค่ดันตัวเองมันก็จะหลุดออกจากครัวแล้วครับเนี่ย นี่ครับครัวมันนะครับเนาะ มันก็จะครัวครัวมันก็จะมีประมาณนี้ครับ นี่นะแค่มืออีก็จะหลุดออกแล้วครับ นี่ครับ เนี่ย นี่ครับพอครัวมันนะครับเนาะ เวลานะเขาก็ดันดันขึ้นอีกก็ได้ครับ นี่ครับดันขึ้นอีกน้อยเดียวนะครับเนาะ แล้วนี่ก็บอกแล้วเขาดันขึ้นยกยกยกมันขึ้นครับ อีก็ออกแล้วครับเนาะ ง่ายๆนะครับเนาะเก็บแอปเปิล แต่ว่ามันต้องใจ บันไดนะครับเนาะถ้ามันอยู่สูงๆนั่นดูเขาก็ต้องใจบันไดขึ้นนะครับเนาะ มันจะมีบันไดมันจะมีบันไดให้ครับอยู่ข้างหลังนะครับเนาะ ครับ เก็บจนเต็มถุงนะครับเนาะ ถุงเขาก็ไปเท แล้วก็จนเต็มบินนะครับเนาะ นักก็
นั่ง
นักนะครับ
แอล
นะครับ แล้วก็ลอดไปนะครับเนาะ มุดไปครับ ตามไปดูครับ นี่ครับ มุดไปครับพอฟาร์มนี่บ่ได้พุนนิ่งครับบ่ได้แต่งกิ่งนะครับเนาะ บ่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับถ้าฟาร์มจะตัดแต่งกิ่งมันก็ง่ายครับเนาะ แล้วก็ลูกมันก็เก็บง่ายด้วย นะครับ เก็บจนเต็มบินแบบนี้ครับ นะครับ ให้มันเต็มเสมอขอบบินนะครับเนาะ ขนาดนี้ก็ได้เงินแล้วครับเนาะ ก็สี่สิบห้าเหรียญครับเก้าร้อยกว่าบาท จะได้ก็ฝากให้กำลังใจ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็รับชมคลิปต่อไปได้เลยครับ ผมก็จะหา ถ่ายคลิปเกี่ยวกับฟาร์มมาให้ดูนะครับเนาะ จะได้ก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยครับ สุดท้ายนี่ก็ขอตัวไปเก็บแอปเปิลก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอฟาร์มดกๆฟาร์มงามๆเดี๋ยว โลงามๆเดี๋ยวจะอัปเดตให้พอนะครับเนาะ ว่าวันหนึ่งวันหนึ่ง เราจะสร้างเงินสร้างรายได้ ได้กี่บินกันนะครับเนาะวันต่อวันนะครับเนาะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับ ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ